หลังนี้
โอ้โห เข้ามาเนี่ย
อาณาจักรมันไม่ใช่เล็กเลยนะเนี่ย
คือ มันผ่านภูเขามา3ลูกอ่ะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้เราเข้าท้ายสวนตรงนี้หน้าสวนนะโอ้โหเนื้อที่เนี่ย ต่ำๆประเมินด้วยสายตาเนี่ยน่าจะอยู่หลักพันไร่นะ โอ้โหเจ้าของรถแมคโครอยากเห็นหน้าแม่งจริงเลยวะเดี๋ยวก่อนดูดิหน้าตาเป็นไงวะ โอ้ยมันรวยขนาดเลย สุดยอด แล้วมันมีแมคโครเองมันทำเลี่ยมเลยดูดิ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแม่งใจจริงเลยมึงนี่เนาะ ตามหาซะ โอ้โหแน่นอนจริงๆเลยว่ะ โอ้โหดูนู่นเห็นไหม โอ้ยทุเรียนสุดลูกหูลูกตามันปลูกไปได้ยังไง โอ้โห
มันกลัวช้างเหรอ
โอ้โหดูดิ
มันไม่ได้กลัวช้างเห็นไหม ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของคนของช้าง
โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยเราบุกมานู่นนะแล้วเขาบอกว่ามันเข้าผิดที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังนี่ข้างหน้าอยู่นี่เข้ามาเนี่ย ดูด้วยสายตาเนี่ยนะมองดูสวนนี้เนี่ยนะ หลักพันไร่ แล้วต้นทุเรียนเนี่ยอย่างน้อยมีเป็นหมื่นต้นนะดูดิปลูกไปเรื่อยๆอ่ะไต่เขาขึ้นไปนู่นบนนู่นมาเต็มหมดเลยเนี่ยทั้งนั้นเลยทุเรียนทั้งนั้นเลย นี่เราจะมาจ้างแมคโครไปขุดนะ แต่เขาปลูกไว้เพียบเลยของเขามีทั้งเงาะทั้งทุเรียนทั้งมังคุดมีทุกอย่างเลยดูดิโอ้โหสุดยอดสวนนี้ แน่นอนจริง
ดูคนรวยอย่างมันเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ต้องแรงแรง
ๆดูดิ อันนี้เนี่ยปลูกทุเรียนต้นคู่หมดเลยนะ นี่ โอ้โหปลูกทุเรียนต้นคู่หมดเลย ต้นคู่ทั้งนั้นเลยนะครับระยะนี่ไม่ห่างมากด้วยนะเอาถี่ด้วย แล้วปลูกแบบแน่นๆเลย ดู นี่เราจะมาจ้างแมคโครนะนี่คือเจ้าของแมคโครนะดู
มีที่พันกว่าไร่อย่างเงี้ย
สวนเขาก่อน มีที่เป็นพันไร่
เจ้าของแมคโคร้
โอ ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่ขับมากิโลกว่าแล้วนะยังไม่ถึงบ้านมันเลยแหละมันอยู่ในหุบเขาอะ ตายแห่โอ้ยดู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 อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิ นี่เข้ามาเนี่ยทางนี่แบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะเปิดกระจกให้ดูเลย อ่ะ โอ้โห คือแบบว่า พื้นที่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก เป็นพันไร่ เห็นไหม ทุเรียนล้วนๆเลยกับเงาะ ทุเรียนปลูกต้นคู่ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยปลูกเนี่ยเจ้าเนี้ย ปลูกเป็นพันไร่นะ ผมดูเนี่ยน่าจะพันหลักพันไร่เลย ผมแน่นอนจริงๆเลยเจ้านี้ชอบชอบชอบ
ภาพไหนวะเนี่ย
โอ้โหแล้วไอ้คนนำทางมันหายไปไหนนี่เลี้ยวไปตามนี้น่าจะตามนี้แหละ
หายไปไหนวะ
ก็คือมาก็หลงนะครับนี่ตามนี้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 ยังไงนู่นไงนู่น เดี๋ยวนี้ โอ้โหดูดิ ตายแล้วพ่อคุณเนอะ